ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง ห้าเก้าแปด พารวยนะครับ เอามื้อนี้ก็ได้มีโอกาสได้เดินทางมานะครับ ตามโค้งสุดท้ายของปู่ถมดินนะครับกลับมาเบิ่ง การก่อสร้างของหลวงปู่นะครับ ซึ่งหลวงปู่เพิ่น เกิดกำลังก่อสร้างกุฏิ นะครับ ให้สร้างเพิ่นมาทำการก่อสร้างกุฏินะครับ ทางด้านนี้ก็มีทางด้านนั้นก็มีนะครับเพิ่นก็ทำไปเรื่อยๆนะครับสำหรับกุฏิ ที่พักสงฆ์นะครับของวัดปู่ถมดินนะครับ ซึ่งไว้ให้พระสงฆ์ที่ สัญจรไปมานะครับ หรือว่าที่เพิ่นจะมาจำพรรษาอยู่นี่นะครับ ส่วนศาลานะครับด้านหลังฉาบแล้วนะครับ แต่ว่าช่วงนี้นะครับสร้างเพิ่นก็มีหน่อยนะครับ ก็เลยทำการก่อสร้างกุฏิไปอีกนะครับ ด้านนี้ก็เป็นกุฏินะครับเด้อ เอฟ ซี ทุกท่านครับ แล้วแถวเงานี้จะเป็นกุฏิล้อมนะครับ คือหลวงปู่เพิ่นจะเอาเป็นกุฏิล้อมเป็นกำแพงเลยนะครับ จะทำกุฏิรอบวัดนะครับ ให้เป็นกำแพงเลยนะครับ เอา จากนั้นแล้วก็มา ไปชม ก่อนก่อสร้างกุฏิแล้วก็มาเข้าไปกราบนมัสการหลวงปู่ถมดินน้ำกันนะครับ เพื่อขอตัวเลขแนวทางโค้งสุดท้ายกันครับผม ไปด้วยกันครับ กราบนมัสการครับหลวงปู่ครับ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวข่อยพ่อพ่อแม่เอาแม่ก็ไม่
สาธุ อ้าว วันนี้วันที่เท่าไหร่
วันที่ยี่สิบเจ็ดครับท่านอาจารย์ครับ
อ้าวหลวงปู่นัดวันที่ยี่สิบแปดทำไมทำไมมาวันที่ยี่สิบเจ็ด
โอ้ยเอฟซี F เอฟ
เอฟ ซีเพิ่นเร่งนะครับ
ซี เพิ่นเร่งหลายครับ เอฟ ซี เขาเร่งมาให้มาหาหลวงปู่ครับ เพราะว่า
อืม
กลัวว่าลอตเตอรี่มันจะหมดก่อนนะครับ เพราะว่าเป็นปีใหม่ด้วยอย่างนี้นะครับ ก็เลยมารบกวนท่านอาจารย์ก่อนนะครับ
อ่า อ่า หลวงปู่ก็พร้อมแล้วหลวงปู่
ครับ
ฝันทั้งเลขล่างและเลขบน
ครับ ยังไงก็ขอให้เข้าโชคดีปีใหม่ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ขอให้โชคให้หมาเนอะหลวงปู่เนาะ
อ่า อ่า
ครับ
ใครจะหยิบลอตเตอรี่หรือว่าจะไปเสี่ยงโชคนี่ เออ ก็ร่วม ส่วนมากคนจะถูกเลขถูกอ่อนถูกกันลอตเตอรี่ถูกกัน หวยปีใหม่นี้ส่วนมากคนล้วนแต่เป็นคนมีบุญวาสนานะ อ่า ต้องอาศัยบุญ
ครับผม
อ่าตอนนี้หลวงปู่ก็ทำกุฏิทำพวกศาลาอยู่
ครับผม
ไม่อยากได้เงินของ เอฟ ซี หรอกแต่ว่าทำไงงานจะคืบหน้า
ครับ
<laughs> ก็เงินเหมือนเดิมมันล่ะ
อืม
ตอนนี้หลวงปู่ก็คิด
ครับผม
เออ
อันพร้อมที่เรียบร้อยไว้ให้แล้ว คอยนะ
ครับครับขอขอดูเลขหลวงปู่หน่อยครับโอเคครับ อืม เดี๋ยวจะขอเรียนถามหลวงปู่นะครับ ที่มาที่ไปของเลขแต่ละตัวนะครับ เพราะว่าหลวงปู่ก็เป็นเป็นเพียงสื่อกลางนะครับ ในการให้ตัวเลขนะครับ ไปเพื่อให้พี่น้องเราเป็นแนวทางในการซื้อลอตเตอรี่นะครับ เพราะว่าคนที่จะมาให้บอกให้กับเราก็คงเป็นภูมิเจ้าที่เป็นเทวดาที่อยู่ตรงนี้นะครับ
อืม
ท่านหลวงปู่ครับสองห้าศูนย์นี่เป็นยังไงครับคราวที่แล้วให้หลวงปู่ให้ห้าตัวเดียว
ให้ห้าตัวเดียวนี่แหละสองห้าห้าศูนย์นี่แหละ หลวงปู่เห็นผู้ชายสองคนมันทะเลาะกันนะ
โอ้ทะเลาะกัน
อ่าถ้าพูดอีกแบบหนึ่งมันโมโหกันนะ
เออมันมันมันศูนย์ให้กัน
เออมันศูนย์ในกัน
อ๋อก็เลย
อ่า
ก็เลยเป็นเป็นสองห้าศูนย์
อ่าสองห้าศูนย์
อืม
แล้วตัวนี้น่ะ ตัวห้าสองล่างเนี่ย
สองห้าสองห้าล่าง
เออสองห้าล่างเนี่ยเขาปลามาขายให้หลวงปู่นะไม่ใช่ว่าเขาเขาปลามาขายเขาปลามาอันไปหาขายนะ
โอ้ เอาปลาไปหาขาย
อ่าปลาเขาเรียกว่าปลาภาษาอีสานเขาเรียกว่าปลาอะไรก็ปลาตัวยาวปลา
ปลาขาวเหรอ
ปลาขาว
เออ
อ่าโลละยี่
ปลาเนื้ออ่อน
อ่าโลละยี่สิบห้าบาท
อืม
เขาเขาอยู่บนบ้านนะ
อ๋อ
เขาเขาเขาอยู่บนบ้านแล้วเขาเขาลงลงลงมาจากบนบ้านลงมาหาหลวงปู่
ครับ
ครับ
อืมเขาว่ากิโลละยี่สิบห้าบาท
โลละยี่สิบห้าบาท อันนี้เลขล่างนะเนี่ย
อืม เล็กล่าง
สองห้ากับหนึ่งเจ็ด
แล้วหนึ่งเจ็ดเป็นไงครับมาจากไหน
ครับผม
หนึ่งเจ็ดหลวงปู่ก็ฝันแล้วล่ะฝันว่านั่นเลขล่างออกหนึ่งเจ็ด
ครับหนึ่งเจ็ด โอ้เลขล่างของหนึ่งเจ็ด
อ่าตัวนี้เขาเอาปลามาขายให้
โอ้แสดงว่าที่ที่จับได้ที่ที่ให้มาก็มีอยู่สองห้ากับหนึ่งเจ็ดเป็นเลขล่างได้เป็นเลขล่าง
อ่า
อืม
ไม่ต้องกลับหรอก
ไม่ต้องกลับ
ซื้อตรงๆเลย
อืม
อ่าท้องใส
ครับผม
ถ้าเลขออกกลับนี้ ไม่ต้องมาถ่ายนะ
โอ้โห
เป็น
<laughs> ไม่หลวงปู่มั่นใจมั่นใจ
หลวงปู่มั่นใจขนาดนั้นสิครับ
<laughs> ฉายาปู่ถมดินคือตรงๆ
อ่าออกออกตรงๆไม่ต้องกลับ
ไม่มีกลับ ครับ
แต่ว่าล่างกันบนบนกันล่าง
อืม
แต่ว่ามั่นใจว่าล่าง
อืม
นี่
ครับผม
สองห้ากับหนึ่งเจ็ดนี่
ครับ
อ่าเลขสามตัวนี่แหละ
อืม
สองห้าศูนย์
ครับหกสี่แปดพวกหกสี่แปดหกสี่เจ็ดหกสี่สามเป็นไงครับหลวงปู่ครับ
หก หลวงปู่ฝันนะฝันว่ามีผู้ชายผู้ชายคนหนึ่งเขาไปทำหวย
ไปทำหวย
เออไปทำหวยเขาบอกว่าเขามองดูนะเห็นเลข
อืม
เห็นเลข เห็นเลขหกสี่แปดนั่นละ
เห็นหกสี่แปด
อ่าหกสี่แปดแล้วหกสี่สามมันตัวเดียวกัน
โอ้แปดกับสามเป็นลัทธิเป็นตัวเดียวกัน
อ่าหกสี่สามกับหกสี่แปดมันตัวเดียวกัน
ครับ
อ่าหลวงปู่ก็ขยับลงเป็นหกสี่เจ็ด
โอ้อันนี้ตัวถ้ามันขึ้นมันลงเป็นหกสี่เจ็ด
อืมอันนี้ฝันว่าฝันว่าเห็นเขาเป็น ไปทำเอาหวยกันนะ
ครับ
เป็นเลขสามตัวนะเขาบอกนะ
ครับ
เขาบอกมา
อืม
มองไปใสใสใช่ไหมเขาบอกนะ
ครับ จากลัทธิหลวงปู่ก็ส่วนมากก็จะเป็นปัญหาเนาะ เป็นปัญหาแล้วเราก็ตีเอานะครับ มันขึ้นอยู่กับบุญวาสนาของแต่ละคน
อืมโอ้ยลมแรงนะ
ที่เคยมาร่วมทำบุญอยู่กับหลวงปู่นะครับ
อืมลมแรงนะ
บางคนก็ไปไปตีไปอีกอย่าง ตรงนี้ก็หลวงปู่ก็ตีให้พวกเรานะครับ คือ เอฟ ซี เราที่ติดตามนะครับ
ลมแรงลมแรง
ก็ฝันเห็นเขาทำหวยนะครับ ก็ไปมองดูหกสี่แปด
หกสี่แปด
นะครับเลขแปดก็ก็กันไว้เป็นเลขสาม
อืม
นะครับ ถ้าจะลงก็คือหกสี่เจ็ด
อ่า
พวกนี้สามตัวก็น่าจะเป็นบน
เอฟ ซี เอฟ ซี ที่ดูรายการหลวงปู่ถมดินอยู่นี้ถ้าเกิดจะหยิบลอตเตอรี่หรือว่าจะเสี่ยงโชคนะ จะหยิบลอตเตอรี่หรือจะเสี่ยงโชคเนี่ย เลขหลวงปู่นะสองห้า หนึ่งเจ็ดเนี่ยล่างนะแต่
ล่าง
ครับ
แต่ว่าเขา
ครับ
ผม
กันบน
ครับ
เลขหลวงปู่ไม่ออกกลับออกออกก็ออกตรงๆไปเลย
ครับผม
ครับผม
อ่า อันนี้ก็เลขสามตัวบน
ครับ
จะตัดซื้อก็ตัดซื้อไม่ตัดซื้อก็เป็นลักษณะนี้แหละ
อืม ครับครับ
ก่อนจะหยิบลอตเตอรี่หรือว่าการจะเสี่ยงโชคนี้ ร่วมทำบุญกุศลกับหลวงปู่นะ
ครับ
ตอนนี้หลวงปู่กำลังสร้างกุฏิสร้างอันนี้อยู่
ครับ
ครับปัจจุปัจจัยนะ
อืม
หลวงปู่ก็ไม่อยากได้ปัจจุปัจจัยจากท่านหรอก
ครับ
ทำไงงานจะคืบหน้า
ครับผม
ครับ
การสร้างกุฏิให้
อืม
สงฆ์ทั้งสี่ทิศมาพึ่งพาอาศัยนั่งภาวนานั่งสมาธินี้กุศลสูงนะหายากนะ
ครับผม ครับ
อ่า
อืม ครับก็ขอฝากพวกเรานะครับ พิจารณาดูนะครับ ก็ทุกท่านที่อยากจะทำบุญนะครับ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
อ่าแล้วก็
เพื่อที่จะรับโชคนะครับ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่วันที่ สามสิบ ธันวาคม นะครับ ที่หวยของหลวงปู่ก็คือ
สองห้า
สอง ครับ สองห้าศูนย์ นะครับ หกสี่แปด หกสี่เจ็ด แล้วก็ หกสี่สาม
อืม
ส่วนเลขล่างนี่หลวงปู่มั่นใจขนาดเลยนะครับ สองห้า
อ่า
กับ หนึ่งเจ็ด
สองห้าหนึ่งเจ็ดเนี่ย
ครับ อืม
อ่า
ครับ
เป็น
มักชอบก็หยิบจับสลากกิน
ล่างนะ
และเป็นล่างครับ
แบ่งรัฐบาลไว้เลยนะครับเด้อเอฟ
อ่า
ครับก็
ซีทุกท่านครับ
ถ้าเกิดก่อนจะหยิบ
ซื้อไปซื้อลอตเตอรี่
ถ้าเกิดก่อนจะหยิบหรือจะเสี่ยงโชคนี้ ร่วมบุญสร้างบุญสร้างกุศลกับหลวงปู่ก่อนนะนี่แหละหมายเลขบัญชีหลวงปู่
ครับ
อืม
โอเคนะครับ อะไรนะครับ ก็ ยังไงก็ขอให้ทุกท่านที่ชมกับหลวงปู่ที่จะร่วมทำบุญหลวงปู่ก็ฝากนะครับ ก็หลวงปู่ก็กำลังก่อสร้างกุฏิอยู่นะครับ ตอนนี้จะร่วมทำบุญส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ นะครับ เพื่อรับโชครับชัยนะครับ
อืม
ในวันที่ สามสิบ ธันวาคมนี้ เราก็มีโอกาสที่จะได้ไปหาลอตเตอรี่
อืม
นะครับ ตรงนี้ก็คงยังไม่หมดนะครับ ตรงนี้ยังไม่หมดนะครับ
อืม จะเสี่ยงโชคนะ
ครับ
อ่าก่อนจะเสี่ยงโชคนี้สร้างบุญสร้างกุศลของหลวงปู่ก่อน
ครับ
ให้บุญมีความสัมพันธ์ ให้บุญกุศลหนุนให้ ดูดจิตดูดใจ ตัวมันออก
ครับ โดน โดนใจ
ดลใจ
โดนใจให้ออกเนาะครับ
อ่า ถ้าเลิกทล่าไปหยิบนั้นเสียเงินเสียทองหลวงปู่ไม่รับรองนะแต่ว่าหลวงปู่มั่นใจนะงวดนี้นะ
ครับผม
อ่าโชคสั่งฟ้าหลวงปู่มั่นใจนะ
ครับผม
อ่า ทองใสพารวยหลวงปู่มั่นใจนะ
ครับผม
อ่ามีแค่นี้นะ
ครับผม
ครับ กราบขอบพระคุณหลวงปู่ครับ
อ่าหลวงปู่จะทำงานก่อน
ครับผมครับครับ
ผม
อ้าวสาธ
ครับผมคุรับ
ครับ ครับ นี่ก็คือตัวเลข สรุปตัวเลขแนวทางนะครับของหลวงปู่ถมดินในงวดประจำวันที่สามสิบธันวาคมหกสี่นี่นะครับ ก็คือสองห้าศูนย์หกสี่แปดหกสี่สาม แล้วก็หกสี่เจ็ดนะครับ ซึ่งสองห้าศูนย์นะครับเป็นเลขนิมิตฝันของหลวงปู่เด้อครับเด้อ แล้วก็หกสี่แปด แปดกับสามเป็นตัวที่ เบื้องหลักคล้ายๆกันนะครับหลวงปู่เพิ่นก็เลย ให้ลงทั้งหกสี่สามแล้วก็หกสี่แปดนะครับ แต่ว่าถ้าหลุดลงมาต่ำลงมาก็คือหกสี่เจ็ดเพียงแค่นี้นะครับหลวงปู่เพิ่นว่า นะครับสำหรับล่างสองตัวนะครับหลวงปู่เพิ่นมั่นใจที่สุดก็คือสองห้าและก็หนึ่งเจ็ด สองหางแค่นั้นนะครับสำหรับล่างสองตัวนะครับ เอามักชอบกับยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลไว้เด้อครับเด้อถ้าบ่มักบ่ชอบกับพานนะครับ สำหรับ ท่านที่ชอบตัวเลขแนวทางของหลวงปู่ถมดินนะครับ ถ้ามักชอบยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำที่สามสิบธันวาคมหกสี่นี่ไว้เลยนะครับ เป็นของขวัญปีใหม่นะครับที่หลวงปู่ถมดินมอบให้แก่ เอฟ ซี นะครับ เอา กัดให้โชคให้มานกันนะครับในงวดประจำวันที่สามสิบธันวาคมหกสี่นี่นะครับ มีโชคไว้ทำบุญปีใหม่ไว้กินเลี้ยงกันปีใหม่นะครับเด้อพี่ทุกท่านครับขอให้ทุกท่านโชคโชคมันมานกันนะครับ เอาสำหรับ คลิปนี้ก็ขอขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาเบิ่งมาชมมากดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจแก่ทั้งช่องห้าเก้าแปดพารวยนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอยุติการถ่ายทำไว้เพียงแค่นี้นะครับขอขอบพระคุณทุกทุกท่านสวัสดีทุกทุกท่านครับผม